สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปิดการตั้งค่าสร้างรายได้นะครับของตัว Plugin Tutor LMS Pro นะครับ ขั้นตอนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่หลังบ้านนะครับของตัว WordPress นะครับ คลิกที่เมนู Tutor LMS Pro นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลือกในส่วนของตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลือกแท็บนะครับ ไปในส่วนของการสร้างรายได้นะครับ ตอนแรกนะครับปลั๊กอินจะขึ้นอยู่ในส่วนของปิดใช้งานการสร้างรายได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกนะครับที่ WooCommerce นะครับ เลื่อนมาที่ WooCommerce นะครับ บันทึกการตั้งค่า หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนไปที่แท็บเมนูที่ชื่อว่า WooCommerce นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ ติ๊กเลือกถูกนะครับที่เปิดใช้งานคุณสมบัติเพิ่มสินค้าลงตะกร้าสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกการตั้งค่าครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ การเปิดการใช้งานการตั้งค่านะครับ ของตัว Plugin Tutor LMS Pro นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ ในส่วนของการเชื่อมนะครับ ระหว่างตัวคอร์สออนไลน์นะครับ กับระบบสินค้ากับ WooCommerce นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ